ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่เนาะสำหรับใครที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่าเนาะน้องๆเนาะไปกันเลย Let's go ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่มาวันนี้ก็เป็นทางด้านของสกินปืนเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ได้สกินปืน เอ เค มังกรสกาวชมพูแล้วก็ เอ็ม แปด ก็ยังมีนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับพี่ไม่ได้แจกโค้ดอย่างเดียวด้วยนะครับน้องๆก็คือพี่จะมาแจกคำตอบการแข่งขันโปรลีกด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่รอการแข่งขันนะครับน้องๆก็ติดตามคลิปพี่ได้เนาะว่าพี่จะแจกตรงไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็เรื่องโค้ดนะครับน้องๆพี่จะแจกตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ติดตามคลิปพี่ได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ที่พี่จะมาแจกนั่นเองแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับน้องๆบางทีพี่แจกของน้องๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปพี่อยู่ตอนนี้นะครับน้องๆก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเพราะว่าบางทีพี่มาสุ่มคอมเมนต์แจกของนั่นเองนะครับน้องๆเนาะน้องๆก็จะได้เป็นคนโชคดีเนาะสำหรับน้องคนไหนที่คอมเมนต์คลิปพี่นะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองก็ได้นะครับน้องๆเนาะก็คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับที่พี่ให้พี่ติดต่อได้นั่นเองนะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้อะไรนะครับก็สามารถบอกพี่ได้แล้วก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็พี่จะมาสุ่มคอมเมนต์แจกก็จะได้เป็นคนโชคดีนั่นเองนะครับน้องๆแต่ก่อนที่เราจะไปเอาสกินปืนหรือว่าคำตอบโปรลีกนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราสักนิดนึงก่อนนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมฮาโลวีนตัวนี้เลยนะครับก็ถัดจากกิจกรรม Booyah ของเรานั่นเองนะครับน้องๆเนาะก็เป็นกิจกรรมฮาโลวีนตัวนี้เลยนะครับก็มีทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับน้องๆก็จะเข้ามาในรูปแบบตลาดมืดนั่นเองนะครับน้องๆก็จะลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็ในนั้นก็มีหลากหลายมากมายนะครับก็เป็นชุดฮาโลวีนผู้หญิงแล้วก็ชุดฮาโลวีนผู้ชายนะครับน้องๆแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อก็มีนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็มีอะไรต่างๆมากมายก็มีในนั้นด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็คือกิจกรรมโคเคนสีแดงของเราตัวนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนที่เป็นสายฟรีนะครับน้องก็น่าจะโดนใจสิ่งนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีชุดใหม่เข้ามาให้แลกแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับก็สามารถเอามาแลกได้นะครับก็เป็นโคเคนสีแดงของเรานั่นเองนะครับแล้วน้องๆเนาะก็เป็นแบบว่าสำหรับสายฟรีก็สามารถแลกได้นะครับน้องๆก็เป็นชุดสไตล์แบบว่าหมาจิ้งจอกหรือเปล่านะครับน้องๆเออพี่ก็มองไม่ออกเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นหมาจิ้งจอกนั่นแหละก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆสำหรับชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับก็รอได้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่เล่นตัวละครผู้หญิงอยู่แล้วนะครับน้องๆก็เตรียมแลกได้เลยนะครับน้องก็รีบสะสมโคเคนสีแดงนี่นะครับน้องๆไว้เยอะๆเลยนะครับไว้เพื่อแลกกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในเมื่อมีชุดผู้หญิงแล้วนะครับน้องๆก็ต้องมีชุดผู้ชายตามมาเนาะชุดผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะครับสำหรับชุดผู้ชายนั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นชุดผู้ชายตัวนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เล่นตัวละครผู้ชายอยู่แล้วนะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับกับโคเคนสีแดงตัวนี้นะครับน้องๆก็แยกให้เราถึงห้าชิ้นส่วนกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เล่นตัวผู้ชายนะครับน้องๆก็น่าจะโดนใจสิ่งนี้นะครับน้องๆเออก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับชุดผู้ชายเนาะ แล้วก็กิจกรรมต่อมาหรือว่ากิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆก็คือกิจกรรม Booyah ตัวนี้นะครับหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าเล่นยังไงนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับมันเล่นไม่ยากนะครับน้องๆก็คือมีสามซอยให้เราเล่นนะครับน้องๆก็คือซอยเช็คอินแล้วก็ซอยแลกเปลี่ยนแล้วก็ซอยที่กิจกรรม wave นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็กิจกรรมตอนนี้นะครับน้องๆก็คือมาถึง ยี่สิบพันล้านแล้วนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดรับของขวัญก็รีบกดรับเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ซอยแลกเปลี่ยนนะครับน้องๆก็คือสามารถแลกได้แล้วนะครับน้องๆก็คืออยู่ที่ซอยที่สองเองนะครับน้องๆก็คือมีกล่องดวงใจแล้วก็ร่มแล้วก็มีระเบิดด้วยนะครับน้องๆก็คือระเบิดตัวนี้ก็เป็นระเบิดที่ไม่มีขายนั่นเองนะครับน้องๆเนาะก็สามารถมาแลกได้ตรงนี้นะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนที่ได้ระเบิดตัวนี้นะครับก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับเออแล้วก็มีร่มด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าร่มตัวนี้ก็เป็นแบบว่าไม่มีขายสักอันนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรม Booyah ตัวนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ก็รีบสะสมแต้มแล้วก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่เล่นกิจกรรม Booyah ตัวนี้นะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่พลาดก็พลาดไปเลยนะครับน้องๆเออสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่เข้าใจกิจกรรมนะครับน้องๆก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าพี่ได้นะครับเพราะว่าพี่สอนเล่นกิจกรรมอยู่นะครับน้องๆแล้วก็ในซอยที่หนึ่งนะครับก็คือซอยเช็คอินนะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆนะครับเข้ามาจกการ์ดหรือว่าสุ่มการ์ดตัวนี้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ได้แต้มประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากสุ่มนะครับน้องๆก็มาสุ่มได้นะครับก็คือเพียงแต่เรานะครับว่าเราอินในเกมนะครับน้องๆก็จะได้สุ่มการ์ดสี่ใบนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้เนาะก็รีบรู้ไว้นะครับน้องๆเพราะว่าพี่กลัวน้องๆจะพลาดนะครับเพราะว่ากิจกรรม Booyah นะครับน้องๆมีแต่สายฟรีนะครับหรือว่าของฟรีทั้งนั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นก็มาเล่นตรงนี้ได้นะครับน้องๆเนาะก็เข้ามาในเกมมันจะอยู่ขวาบนเลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่ามันจะเป็นกา Booyah นั่นเองนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับน้องๆก็คลิกเข้าไปแล้วก็เล่นได้ตามปกตินะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็คือกิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็คือเข้ามามันมาสดๆร้อนๆเลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมซุดผู้ชายตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นสีดำเนาะเมื่อมีสีขาวเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็เป็นสีดำตัวนี้นะครับได้เข้ามานะครับน้องๆก็คือมันจะให้เราสุ่มแบบนี้นะครับก็คืออยู่แบบว่ามันจะมีสามประตูให้เราสุ่มนะครับน้องๆก็เราถ้าเราสุ่มครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยเนาะแล้วก็แต่ละครั้งไม่เท่าเทียมกันนะครับน้องๆก็คือมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเนาะสำหรับการสุ่มกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ไปต่อที่กิจกรรมต่อไปเลยนะครับน้องกิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เป็น สายงบน้อยนะครับหรือว่ามีเพชรน้อยนะครับน้องๆก็มาเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆมีแต่หนึ่งเพชรจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับน้องถ้าโชคดีก็ได้หนึ่งเพชรนั่นเองนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับน้องก็เป็นกิจกรรมโคเคนสีเขียวตัวนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ไม่ติดหนึ่งในร้อยนะครับน้องก็สามารถไปสุ่มกล่องแล้วก็มา เอา skin คาตาหรือว่า skin กระทะตรงนี้ได้นะครับน้องๆเพราะว่าเราอาจจะไม่ติดหนึ่งในร้อยก็ได้นะครับเพราะว่ากินกิจกรรมตัวนั้นมันเป็นแบบว่ากิจกรรมทั่วโลกนั่นเองนะครับน้องๆแต่ถ้าน้องๆอยากได้นะครับก็หรือว่าอยากได้ล่วงหน้านะครับน้องๆก็สามารถไปสุ่มอยู่ได้นะครับก็แบบว่าไปสุ่มกล่องนะครับน้องๆอยู่ที่ร้านค้าแล้วก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับน้องหรือว่ามาแลกตรงนี้ได้นั่นเองนะครับน้องน้องเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็มี เอ ดับเบิลยู หรือว่าต่างๆมากมายนะครับก็แบบว่าไม่ใช่มีแต่ skin คาตานะหรือว่ากระทะนั่นเองนะครับน้อง ก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่รอคำตอบอยู่แล้วนะครับน้องๆก็เข้ามาตอนนี้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่รอคำตอบการแข่งขันโปรลีกนั่นเองนะครับน้องๆแต่ไม่รู้คำตอบนะครับเดี๋ยวพี่จะมาตอบให้นะครับน้องๆก็คือ กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ตอบไม่ยากนะครับเดี๋ยวพี่จะพาตอบนะครับน้องๆก็แบบว่าที่ได้ไปกันตองคำตอบมาแล้วนะครับน้องๆแล้วก็ถูกตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่รอคำตอบเนาะก็กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ให้เราสะสมนะครับแล้วก็ถ้าได้คะแนนครบสิบห้าแต้มนะครับน้องๆหรือว่าสิบสี่แต้มนะครับเราก็จะได้ลูกซองถาวรกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนที่เป็นสายฟรีนะครับเนาะแล้วก็คำตอบตัวแรกนะครับน้องๆเขาได้ถามมาว่าทีมใดที่คว้าบูย่าจากแมตช์ที่สามการแข่งขันวันที่สิบสี่นะครับน้องๆก็คือเดทที่สิบสี่นะครับก็เป็นคำตอบที่สี่เลยนะครับน้องๆก็คือ เจ อี อาร์ ดี เนาะแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ตอบนะครับก็จะตอบประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นตัวที่สี่นั่นเองนะครับน้องๆหรือว่าคลิกตามพี่ก็ได้นะครับก็เป็นคำตอบที่สี่นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็อันต่อมานะครับน้องๆก็คือเขาได้ถามมานะครับน้องๆก็คือทีมได้อยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับน้องๆก็เป็นทีม King of Gamer Cup นะครับน้องๆก็เป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือทีม King of Gamer Cup นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นที่หนึ่งของตารางนั่นเองนะครับน้องๆน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คลิกตอบไปเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยก็มีสองคำตอบแล้วก็มีสองคำถามนะครับน้องสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับก็รีบมาตอบนะครับน้องๆเพราะว่าพี่กลัวว่าน้องๆจะไม่ได้ลูกซองถาวรเหมือนคนอื่นเขานะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมอย่างนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยนะครับน้องๆเนาะเพราะว่าการแข่งขันโปรลีกนะครับปีนึงมีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆถ้าน้องๆไม่ตอบคำถามตอนนี้นะครับก็อาจจะพลาดไปเลยนะครับกับลูกซองตัวนี้หรือว่า skin ลูกซองตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่ามันจะบวกอะไรเดี๋ยวพี่จะขอรายงานอีกทีนึงแล้วกันนะครับถ้ามันบวกอะไรนะครับน้องๆตอนนี้พี่ยังไม่รู้เนาะสำหรับ skin ตัวนี้นะครับน้องๆ หรือว่าใครที่รู้อยู่แล้วนะครับน้องๆก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับว่า skin ตัวนี้มันบวกอะไรหรือว่าข้อเสียมันอะไรนะครับน้องๆแล้วก็เราไปดูที่ร้านค้ากันบ้างนะครับน้องๆว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาในร้านค้ากันบ้างเนาะกิจกรรมตัวแรกที่อัปเดตเข้ามาที่เขาแนะนำเลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมชุดสีดำตัวนี้นะครับก็คือพี่รายงานไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับน้องๆก็สามารถมาดูชุดเต็มได้ที่นี่ก่อนนะครับก็คือที่ร้านค้านะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาดูได้ตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็อันที่เข้ามาเลยนะครับน้องเพียงแต่น้องๆนะครับเติมครบยี่สิบเก้าบาทนะครับก็สามารถรับ ice wall ตัวขวามือได้เลยนะครับน้องก็เป็นสีเหลืองนะครับน้องๆก็คือ ice wall Booyah นั่นเองนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้น้องน้องๆก็เติมครบยี่สิบเก้าบาทนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าน้องๆนะครับอยากได้อะไรนะครับก็บอกพี่ได้นะครับหรือว่าอยากได้ ice wall ตัวเมื่อกี้ก็ได้นะครับน้องเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกนั่นเองนะครับก็อยากได้ก็บอกพี่นะครับถ้าถ้าไหนที่พี่แจกได้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราวันนี้นะครับก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับที่พี่ดูมานะครับน้องๆก็มีหลากหลายมากมายน้องก็เลือกเล่นได้นะครับน้องสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟหลักเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่ดูจนพี่จนถึงจุดนี้นะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็มาถึงตอนที่พี่จะแจกโค้ดแล้วนะครับน้องก็อย่ากระพริบตาไปไหนเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับน้องๆก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็สามารถใช้ได้ทุกคนนะครับโค้ดตัวนี้ก็เป็นโค้ดยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ยังไม่มี skin ปืนดีๆใช้นะครับก็พี่ขอแนะนำเลยนะครับน้องสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเพียงแต่น้องๆนะครับเข้าไปในเกมแล้วก็เอาไปใส่ได้ตามปกตินะครับน้องๆก็คือหนึ่ง ไอ ดี สามารถใช้ได้หนึ่งคนนะครับเดี๋ยวพี่กดให้ดูด้วยนะครับน้องๆว่าใส่ได้จริงนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าช่องพี่ไม่เคยแจกโค้ดแบบว่า ไม่เคยแจกโค้ดแบบซ่องคนอื่นเนาะแบบว่าไม่แจกจริงหรือว่าเอาขึ้นมาไม่จริงนะครับน้องหรือว่าแจกไม่จริงนะครับช่องพี่แจกจริงนะครับถ้าน้องได้ของแล้วนะครับน้องก็อย่าลืมกลับมากดติดตามพี่ด้วยนะครับแล้วก็กดกลับมากดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับน้องเพราะว่าช่องของพี่มีแจกเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับน้องๆแล้วก็ในนี้ก็มี skin ปืนหลากหลายมากมายนะครับน้องๆแล้วก็มีแต่ skin ปืนแรงๆด้วยนะครับน้องๆเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับแต่มีข้อเสียก็คือมันใช้ได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้องๆหรือว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้องๆไม่สามารถใช้ใช้ซ้ำได้อีกนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับน้องๆสามารถใช้ได้ถึงจนวันอาทิตย์เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ใส่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับน้องๆก็ใส่ได้เนาะสำหรับน้องคนไหนที่ใส่นอกเหนือนั้นนะครับน้องๆก็ใส่ไม่ได้แล้วนะครับเนาะก็คือโค้ดตัวนี้นะครับน้องๆเขากำหนดมาเพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องโค้ดนะครับน้องๆเออมาบอกพี่ว่าพี่มันใส่ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็คือโค้ดมันกำหนดมาแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับน้องๆก็คืออาทิตย์เดียวเท่านั้นครับเจ็ดวันเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับโค้ดอาทิตย์นะครับน้องๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มีอัปเดตโค้ดใหม่เรื่อยๆนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่นะครับน้องก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากครับน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องบ๊ายบาย